รู้สึกว่าเรื่องของ Data มันมีบทบาทสำคัญมากขึ้นนะคะ เรามีข้อมูลต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในเวทีนั้นๆเนี่ยยังไง คลาสถูกดีไซน์ออกมาเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะมี basic น้อยมากๆ อย่างพี่เนี่ยทำงานกับแค่ Excel กับ PowerPoint อย่างเดียวก็สามารถเรียนได้ สวัสดีค่ะ ก็พี่ชื่อมาริสาชัยชำนาญนะคะ ด้วยสเกลของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 20,000 คนนะคะ ปัจจุบันดังนั้นในแง่ของการทำงานกับข้อมูลทั้งหลายแหล่นะคะ มีบทบาทสำคัญนะคะ เรามีข้อมูลต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในเวทีนั้นๆเนี่ยยังไง รู้สึกว่าเรื่องของ Data มันมีบทบาทสำคัญมากขึ้นนะคะ ในภาพที่เป็นปัจจุบันถึงแม้ในบทบาทของประเทศหรือทั่วโลกแล้วกันเนาะ เพราะว่าพี่ทำงานบริษัทข้ามชาติด้วยนะคะ จริงๆ พี่เป็นคนสามารถบอกได้แหละว่าจริงๆ แล้วในหนึ่ง content ตรงนั้นเนี่ยหรือ1โปรเจกต์ตรงนั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบของ Data อะไรที่จำเป็นที่จะต้องเอาเข้ามาบ้างนะคะ แต่ทีเนี้ยเวลาพี่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่อง Data ทั้งหลายแหละเนี่ยพี่จะต้องอาศัยน้องที่เป็นกลุ่ม Data Science Data Engineer นะคะ เราอยากคุยกับน้องเขาให้เข้าใจในภาษาเดียวกัน จะทำยังไงให้ข้อมูลต่างๆ ที่น้องรวบรวมมาอยู่ที่ตัวพี่เนี่ยในฐานะผู้นำเสนอ สามารถนำเสนอให้เข้าใจง่าย แล้วก็ผู้บริหารจะเอาไปตัดสินใจต่อด้วยนะคะ เป็นจุดตัดสินใจหนึ่งนะคะ ที่ทำให้พี่ต้องเลือกมาเรียนเรื่องนี้นะคะ คลาสถูกดีไซน์ออกมาเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะมี basic น้อยมากๆ อย่างพี่เนี่ยทำงานกับแค่ Excel กับ PowerPoint อย่างเดียวก็สามารถเรียนได้ จริงๆ พี่ชอบตั้งแต่ต้นเลยนะคะ จริงๆ เราเรียนด้วยกันทั้งหมด4 week เนาะชอบมากที่สุดน่าจะเป็น week ที่ 3 นะคะ ที่เรามีการคุยกันแบบ specific มากขึ้นว่าในบทบาทงานที่พี่จับอยู่เนี่ยจะ consult กับอาจารย์ท่านไหน ถ้าเรามองในทีมงานของ Ivy League อะค่ะเขาจะ specialize ในแต่ละเรื่องเลยนะคะ ดังนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการ consult อะเราต้องการอาจารย์ท่านไหน แล้วเขาสามารถ specific เวลาที่ส่วนตัวระหว่างเรากับอาจารย์ได้เลยนะคะ ดังนั้นมัน get to the point ว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการจากการมาเรียนคลาสเนี้ยจริงๆ แล้วเขาจะตอบโจทย์เรายังไงได้บ้าง